สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ พี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวยายดาวเรืองยายพูนทรัพย์นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะ คุณยายสองยายนะคะ มาลงน้ำด้วยกันนะคะ ยายดาวเรืองยายพูนทรัพย์ ยายดาวเรืองค่อนข้างที่จะแบบว่า สนนิดนึงนะคะ ไม่อยู่เฉยๆเหมือนยายพูนทรัพย์นะคะ หันซ้ายหันขวากว่าจะถูได้แต่ละทีนะคะ ก็ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ส่วนยายพูนทรัพย์ก็จะยืนสวยๆยืนเหมือนนางงามเลยนะคะ โบกมือทักทายด้วยยายนะคะ ถูถูขัดขี้ใครนะคะ สองยายนะคะครอบครัวของคุณยายก็มีด้วยกันสองเชือกนะคะ ยายดาวเรืองอายุหกสิบสี่ปีนะคะ ยายพูนทรัพย์อายุหกสิบปีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ยาย เอออาบน้ำกันใหญ่เลยนะคะ อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานนะคะ ยายช้าง ยายอาบน้ำทั่วไหมนั่นยาย คอนวิทอาบน้ำให้ทั่วไหม โอ้ทางนู้นสาดใหญ่เลยนะคะ ชุ่มฉ่ำนะคะ ตอนเช้านะคะ บรรยากาศ วันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ แดดยังไม่ออกนะคะ ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ วันนี้ มาอาบน้ำด้วยกันนะคะ ปกติจะอาบคนละครั้งนะคะ วันนี้ มาอาบด้วยกันนะ มีความสุขไปอีกแบบนะคะ แม่แม่พี่พี่ๆค่ะ เอ้ยทูทูยาย ทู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  คุณยายเล่นดินนะคะ โอ้ยายพูนซับไปแล้วนะคะยายพูนซับเขายืนนิ่งๆ ให้สาดให้ถูเด้ยายดาวเรืองนะคะ ดุกดิกดุกดิก ยายพูนซับอาบน้ำแล้วสวยเลยนะเงาแวบเลย มาดำเมี่ยมเลยนะคะยายพูนซับดูนูนูนูสิไปหาเขาแล้ว เจ้าของมาท่านได้ เสร็จ พอท่านล้างเสร็จไปหาเจ้าของไปหาเขาแล้ว เขาไปแล้วยายมานี่มานี่ อยากไปน้ำเขา ก็ไม่อยู่เฉยๆให้ควันวิทถูเนาะยาย ดุกดิกดุกดิก กว่าจะล้างเสร็จ อุ้ยหูพึ่งอยากไปน้ำขาวนะ อยากไปด้วย มาเยอะยายมาเด้อมาเด้อ <laughs> ยายยายดาวเรืองค่อนข้างที่จะซน <laughs> ออกดื้อนิดๆ <laughs> เหมือนเด็กเลย สวยแล้วยายสวยแล้ว <laughs> ไม่ให้ถูด้วย ไม่ให้ยายไม่ให้ควานวิทย์ถูด้วยนะยาย ถูขี้ใครออกก่อนจะได้สวยๆลำตัวยายดาวเรืองค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาหาแล้ว มาหาแล้ว คอนเซปต์ยายคือนี่หูผึ่งตลอดเวลานะคะ ยายเก็บหูหน่อยอุ้ยนะคะ ยายเก็บหูก่อน อ้าวยาย อาบน้ำชุ่มฉ่ำ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบว่า อ่า ขยับตัวช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากอ้วนน้ำหนักเกิน <laughs> ปาดนะคะบั้นท้ายอันใหญ่ยักษ์ของคุณยาย โอ้นะเห็นอีกเชือกนะคะ เห็นน้องมีน่านะคะ เห็นน้องมีน่ามาลงน้ำด้วยนะ เห็นน้องมีน่ามาลงน้ำด้วยนะ ที่ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลงน้ำช้างส่วนรวมนะคะ อยู่เฉยๆนะยาย อยู่ซื่อๆนะอยู่ซื่อๆนะยาย อืม มีหน้าเล่นใหญ่เลยนะคะ <laughs> มีขัดเล็บด้วย อาบน้ำแต่อาบน้ำช้างแต่ละทีก็ต้องใช้เวลาอยู่นะคะ พี่ๆแม่ๆขานะคะ เพราะว่า ช้างค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เล่นดินเล่นโคลนเล่นทรายอย่างนี้นะคะ พอเวลา ตัวแห้งไปก็ <laughs> จะเป็นคราบนะคะ ถ้าไม่ขัดถ้าไม่ถู
เดินเดินเดิน เดินมาเดินมา
ถูถูขัดขัด จะมาหาแล้วจะมาหาแล้ว ทางนู้นก็ถูใหญ่เลยนะคะมีหน้าวื้อ มาแล้วมาแล้วเดินมาหาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว <laughs> ควานยังสาดน้ำอยู่นู่นเลยยายเดินมาหาแล้ว ยายมีอะไรให้กินเลย ยายมีอะไรให้กินเลย โอ้ย <laughs> โอ้ยลื่นลื่นลื่น เดินนำหน้าควานตลอดนะคะยาย ไปแล้วนะคะ ค่ะฝากครอบครัวคุณยายดาวเรืองนะคะคุณยายพูนทรัพย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆแม่ๆด้วยนะคะนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆแม่ๆค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ